งาน VIRGIN THANK YOU PARTY ใช่ไหมวะเอา VIRGIN ไว้นะ เป็นมุกเป็นมุกที่จำชื่องานได้แม่นมากเป็นมุก VIRGIN ไว้ลาย สองพันสิบ THANK YOU PARTY ค่ะ พูดสไตล์แบบ เอ็ม ซี กะโหลกกะลา เอ็ม ซี ตามแบบ Hi พี่โมเม We love you Yeah thank you ขอนะคะช่างภาพอยากกรุณาถ่ายช้อนนะคะเดี๋ยวจะเห็นสิ่งไม่พึงประสงค์ คนนี้ไม่ได้เออสะกดวิญญาณมานะคะ ต้องขอนิดนึงในจุดนี้ข้างนอกอย่ากลัวกันข้างหลังอย่ากลัวกันนะคะมาข้างหน้าได้เพราะว่าไม่กัดนะคะ ไม่ใช่สุนัขนะคะวันนี้ก็ ต้องบอกกันเลยว่าวันนี้ไม่ใช่พีท the star เพราะพีท the star เนี่ยตายตั้งแต่อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ตอนผ่าหน้าก็ตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็เป็น พีโพ เกลียดความตอแหลของตัวเองโอเค ไม่มันยังกลัวเลยเนาะ ยังจะกลัวนะไม่ใช่แค่คนที่ไม่เดินมาข้างหน้า อ่ะต้องขอเสียงคนที่หนีแฟนมาเที่ยวได้ไหมจ๊ะ ฉันว่าฉันคงอยู่ได้ข้างหน้าเนาะห้องหลังดูไม่แคร์ แคร์บ้างนะคะข้างหลังอ่ะ ขอเสียงด้านหลังได้ไหมจ๊ะ คำว่าด้านหลังนี้ไม่ใช่ด้านหลังพี่โมเมนะคะ อยากรู้นะฮะ ช่วยกันนะฮะงั้นกระจายยืนแล้วกันอย่ามากระจุกเพราะเดี๋ยวจะดูคนน้อยแล้วต้องดูว่าเราอิมแพคมาก เมื่อกี้ให้เงินนี้อยากได้อะไรบ้างคะโอเคอ่ะเราจะช่วยเรียกเช็คเสียงคนหนีแฟนมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันดีไหมคะเก็บความตอแหลที่พูดไม่ชัดอ่ะ Thank you นะคะ ไม่ ปริมาณคนที่เริ่มหวาดกลัวก็น้อยลงค่ะ หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยดูหึงมาก ดิฉันยอมรับเลยว่าเขาบอกว่าวันนี้มาขอเต็มที่ ตอนที่เดินมาดู ตายละ งานใหญ่นะฮะ รู้สึกว่าคงต้องเอาร่างตัวเองเนี่ยฝังไว้กับพื้นดินเป็นรากไม้นะฮะแล้วก็รู้สึกอะไร อย่างน้อยถ้าเกิดมี feedback รู้สึกว่าหลงไหลอะไรก็ปาแก้วขึ้นมาก็ได้นะคะ ให้รู้ว่ายังอยู่ด้วยกันและยังไม่จากไปไหน แต่เมื่อกี้เห็นถ่ายช้อนเหลือเกิน บอกอย่าช้อนก็ช้อนยับนะฮะ มันมีอะไรน่าดูไหมคะ ถามว่ามันมีอะไรน่าดูดีกว่า ดูนักเลยเนี่ยงูกระเทยเนี่ยนะ อยากได้เงี้ยหรอแต่ความเก๋คืออะไรคนถ่ายช้อนเป็นผู้ชายนะจ๊ะ ใช่ไหมอาจจะว่าสวยมากหรือแยกแยะไม่ออกเพราะวันก่อนขนาดไปตัดผมนะเจอกับว่าเด็กสองขวบกับเด็กห้าขวบ เราก็เดินไปเดินออกมาปุ๊บน้องเด็กสองขวบเขินอายเป็นเด็กผู้ชายไปหลบๆตอนแรกก็นึกว่าน้องกลัว ถามพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกว่าน้องเขาเขินนะเขาเขินคุณบอกทำไมคะก็ตอนคุณเดินเข้ามาน้องเขาบอกว่าสวยจังสวยจัง ก็บอกนะคะว่าเด็กไม่โกหกนะคะเด็กเป็นเชื้อชาติที่บริสุทธิ์เป็นประเภทที่บริสุทธิ์อยู่ยังไม่ถูกการปรุงแต่งเขาจะแยกแยะอะไรออกว่าอันนี้สวย ก็เลยเห็นแต่พอหันไปเจอหน้าแม่เขาแม่เด็กแม่เด็กทำหน้าเจือนมากว่าลูกชายคงเป็นตุ๊ดแล้วนะคะ เพราะชมผู้ชายว่าสวย ก็เลยหันไปบอกคุณแม่ว่า ในใจคืออยากบอกว่าเวลคัมลูกนะแต่ก็เขาคงชมแว่นนะคุณแม่ เพราะผมหน้าเหมือนแม่ครับแต่ทำเสียงตอแหลที่สุดคุณแม่ก็แบบใช่ค่ะเขาคงชมแว่นนะคะ โอ้ยโหลูกคุณเป็นตุ๊ดแน่นอนนะดิฉันรับประกันเพราะว่าระหว่างที่ดิฉันเดินออกไปทำธุรกิจเธอข้างนอกเด็กวิ่งตามและตะโกนว่าพี่คนสวยพี่คนสวยอยู่ไหน เป็นความภูมิใจมาก รู้สึกปลาบปลื้มเพราะเกิดมาไม่เคยมีใครชมว่าสวยนะคะนอกจากชมตัวเองอยู่ทุกวัน ก็รู้อยู่แล้วไงก็บอกแล้วนะ ว่าชมตัวเองทุกวัน นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเองช้าๆเบาๆสำหรับคนที่โดนปาดไปใครเคยโดนแย่งแฟนไปขอเสียงอ่ะ ถ้าจะตะโกนแค่นี้เนี่ยก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะ ใครเคยโดนแย่งแฟนไป ขอเสียงค่ะ เยี่ยมจริงๆเลย เยี่ยมมากๆพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอประมาณอันนี้คงโดนแย่งหลายคนนะดูเก็บกด ดีด็อกค่ะที่รัก เจ็บปวด ลองได้ช่วยกันร้อง
แต่เธอ เลือกอยู่กับเขา ตัวฉัน เอาสั่นไว้ ใจนักเลงคงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้ตัดและตัดสิน
ไปที่น้ำอ่ะ
ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้ และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ